สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะ แม่เอ๋จะชวนมาทำฟักทองอบค่ะจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เป็นเมนูของว่างนะคะ แล้วก็คลีนมากๆเลยนะคะทำง่ายด้วย ตามไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีงาขาวคั่วค่ะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยค่ะ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ แบ่งใช้ไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะตัดแบบเป็นแผ่นแบบนี้ตามขวาง ตามแนวยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ วิธีปอกนะคะ แม่เอ๋ใช้อันนี้หรือว่าใครจะใช้มีดธรรมดาก็ได้ ใช้มีดปอกผลไม้ช่วยก็ได้นะคะ มันก็จะออกง่ายเหมือนกันนะ ไทยค่ะ เปลือกจะแข็งค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะคะ เวลาเคี้ยวมันก็จะแบบออกเป็นทรายๆอ่ะ มันมีความแข็งก็แม่เอ๋เวลาทานฟักทองก็จะชอบปอกเปลือกออกก่อนนะคะ ใช้มีดธรรมดาก็เช่นได้เช่นกัน แล้วแต่ใครถนัดยังไงค่ะ หั่นชิ้นก่อนหรือว่าจะปอกเปลือกก่อนก็ได้ เวลาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นอย่าหนามากนะคะ ให้เป็นชิ้นแบบว่าบางๆ มันจะได้สุกง่ายค่ะเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็นำไปล้างน้ำสะอาดนะคะ 1 รอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำฟักทองนะคะ เรียงใส่หม้อทอดเลยค่ะใช้ไฟ 170 องศานะคะ 15 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ เริ่มสุกแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับด้านค่ะ แล้วเราก็กลับใส่เครื่องนะคะ อบด้วยอุณหภูมิเท่าเดิมค่ะ 170 องศานะคะ อีกประมาณนะคะ 10 นาทีค่ะ 5-10 นาทีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองอบนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราก็โรยงาขาวนะคะ แล้วก็รับประทานได้ทันทีเลยค่ะ ทานที่ตอนยังอุ่นๆร้อนๆนะคะ ก็จะหอมอร่อยมากๆเลย ตอนนี้ก็หอมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าค่ะ หวานหวานแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องแบบว่าเติมอะไรเลย แล้วก็หอมงาขาวด้วย คั่วแล้วนะคะ ยังไงแล้วก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ